วัดพลังศึกชิงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่กำลังฮอตมาก แม้โผครม.หลุดออกมา ชื่อของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐจะได้นั่งรัฐมนตรีสมใจ แต่วันนี้ไม่รู้เรียกบังเอิญหรือจงใจ ชาวเกษตรกรหลายภาคส่วนดาวกระจายไปหลายพรรคเป็นสัญญาณบ่งบอกอะไรหรือไม่เริ่มต้นที่พรรคพลังประชารัฐ สหพันธ์เกษตรกรแห่งประเทศไทย และกลุ่มเกษตรกรปลูกลำไย ลั่น กระทรวงเกษตรต้องของพลังประชารัฐ โดยให้กำลังใจร้อยเอกธรรมนัส เพราะเคยติดตามผลงานสมัยเป็นรัฐมนตรีช่วย เช่นการคืนโฉนด การเอารัดเอาเปรียบจากนายทุน โดยมองว่าการส่งร้อยเอกธรรมนัสนั่งรัฐมนตรีนั้น ส่งถูกคนแล้ว เป็นลูกชาวนาจากจังหวัดพะเยา หวังว่า 4 ปีหลังจากนี้จะได้มีโอกาสยืนบนขาด้วยตัวเองส่วนพรรคเพื่อไทยที่เดิมคาดว่ากระทรวงนี้จะเป็นหนึ่งในโควต้าของพรรค ถึงกับมีการตั้งกลุ่มยุทธศาสตร์การเกษตรขึ้นมา เดินสายขึ้นเหนือลงใต้ รับฟังความเดือดร้อนของชาวเกษตรกรตลอด และคาดการณ์สมศักดิ์เทพสุทินจะนั่งเก้าอี้รัฐมนตรี เพราะผลงานด้านนี้มีให้เห็นเต็มไปหมด และโผล่าสุดไปนั่งรองนายกแทน ก่อนหน้านี้มีกลุ่มผู้เลี้ยงสุกรได้ประกาศชัดว่าถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ได้บริหารกระทรวงนี้ พวกเราจะไม่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยอีกต่อไป และวันนี้มีตัวแทนชาวนาเดินทางมาให้กำลังใจ เดินหน้านโยบายพักหนี้เกษตรกร หวังช่วยแก้ปัญหาปากท้อง ยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวนา ซึ่งนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคบอกถึงกรณีที่สสภาคอีสานไม่พอใจแบ่งโควต้าให้รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กับพรรคอื่น ว่าในฐานะของรัฐบาลต้องมีพรรคร่วมรัฐบาล การทำงานร่วมกันทำให้บางกระทรวงไม่เป็นไปตามความต้องการ
แต่ว่าเราอยู่ในฐานะที่เป็นพรรคที่ต้องมีพรรคร่วมรัฐบาลนะครับการทำงานร่วมกันการเจรจาต่อรองเพื่อเป้าหมายหลักร่วมกันเนี่ยก็จะต้องเข้ามาพิจารณาร่วมด้วยนะครับในหลักการเหล่านี้มันอาจจะทำให้บางกระทรวงที่เราคาดหวังเราอยากจะได้ทำอยากจะทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนเนี่ยอาจจะไม่เป็นไปตามความต้องการอันนี้ต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับเพราะเราฐานะที่เราไม่ได้เป็นเสียงข้างมากเด็ดขาดเราก็จำเป็นต้องมีพรรคร่วมนะครับเราเองมีแค่141เสียงเองนะครับเราต้องหาเพิ่มอีกมากมายเนี่ยกว่าจะเป็น314ได้เนี่ยมันก็เลยมีข้อจำกัด
ยังไม่จบแม้ภูมิใจไทยไม่มีชื่อใครนั่งบริหารกระทรวงเกษตร แต่มีกลุ่มของชาวไร่อ้อย ร้องชาดาว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ขอให้ช่วยเหลือทวงถามเงินสนับสนุนจากรัฐบาล ตัดอ้อยสดแทนการเผา 120 บาทต่อตัน ซึ่งนายชาดาก็บอกว่าทำงานในนามพรรคร่วมรัฐบาล ไม่จำเป็นต้องอยู่กระทรวงไหน สามารถดูแลซึ่งกันและกันได้
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ